นะเมื่อวานก็ไปฉีด
ครับ
วัคซีนแอสตราเซเนกามาวัดล่าสุดเนี่ย164นะครับ
อ๋อครับครับ
เกาต์ โรคประจำตัว
ครับใช่ไหมครับอ๋อโรคประจำตัวครับ
นะ ช่วงนี้จะทานยามาตลอดนะครับผม
อ๋อครับครับแต่ก็
ครับผม
คือหลังจากทานยาเคอร่าก็ไม่รู้สึกว่ามีผลข้างเคียงกับยาพวกนี้ที่เราทานอยู่ประจำใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลย
อ๋อครับแล้วที่ท่านว่าไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานแล้วตอนนั้นรู้สึกวันนั้นที่คุยกันผมแนะนำให้ท่านทานยาเคอร่าก่อนและหลังไปฉีดด้วยเพิ่มเป็น2 เม็ดครั้งละ2 เม็ดใช่ไหมครับ
คือถามอย่างนี้นะฮะคือผมฟังมาเนี่ยนะเขาบอกว่าจะมีไข้จากฟังคนที่เขาฉีดมาเขาบอกว่าถ้ามีไข้ก็ให้ทานพารา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไปฉีดแอสตราเซเนกามานะฮะ
ครับ
ก็พอกลับบ้านนะฮะ ผมก็ทานไป2 เม็ด
เคอร่า
ก่อน
ครับ
เคอร่าก่อนนอนนะฮะทานไป2
ครับ
เม็ดนะครับแต่ตอนไปเนี่ยไม่ได้ทานเหตุที่ไม่ได้ทานเพราะว่า
ครับ อ๋อ
เรายังใส่ question mark อยู่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปฆ่า มันจะไปฆ่ายาหรือเปล่านะฮะ
อ๋อวัคซีนหรือเปล่า <laughs> ครับครับ
นะพอเรากลับมา ผมกลับมาถึงบ้านประมาณ 4 โมงเย็นฉีดบ่ายโมงนะครับ
ครับ
ก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ก็ ผมนอนประมาณ 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้ก็ทานไป 2 เม็ด
ครับ ครับ
พาราไม่ต้องทานเลยเช้ามาปกติ
ไม่ต้องทานเลย อ่าครับ
เช้ามาปกติไม่มีไข้
ครับ
นะใจไม่สั่น
ครับ
นะฮะตอนนี้อยู่ที่สำนักงานนะฮะ
ครับ อ๋อครับก็รู้สึกว่า
ก็คือปกติดีฮะ
ก็คือ ไม่มีอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
อ๋อครับ
ไม่มีเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อเช้านะฮะเมื่อเช้า ก็ทานอีก2 เม็ด
ครับ
นะฮะ
อ๋อครับครับ
บางทีเนี่ยตัวเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างดื้อบางที จะเป็นคนทานเกิน
อ๋อครับ
แล้วก็เจอคนสังเกตแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะเอาเป็นตัวอย่างนะครับ
<laughs> ครับครับ
ครับ
คือโดสที่เหมาะสมถ้าทานป้องกันนี่ก็ประมาณครั้งละ1แคปซูลก็เพียงพอแต่ว่ากรณีฉีดวัคซีนผมจะแนะนำให้ทานครั้งละ2แคปซูลเนื่องจากว่าตัววัคซีนอย่างแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาจะมีผล ในเรื่องของทำให้เกิดอาการแพ้ได้คือทำให้กระตุ้นการหลั่งสารฮิสตามีนในร่างกาย นะครับบางคนก็เลยจะแบบหลอดเลือดตีบลงแน่นหน้าอกหายใจลำบากอะไรเงี้ยมีในบางรายแล้วก็ที่ร้ายแรงของแอสตราก็คือ
ครับ ครับ
มันจะพบได้ประมาณ1 ใน 100,000 คนนะครับก็คือโรคลิ่มเลือดอุดตันซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายมากที่เราได้ยินข่าวว่า
อืม ครับ
เกิดการเสียชีวิตได้นะครับในประเทศไทยเราก็รู้สึกมีหลายรายแล้วนะครับที่เกิด
ครับท่าน
ลิ่มเลือดอุดตันจนเสียชีวิตซึ่งยาเคอร่าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการต้านผลข้างเคียงทั้งเรื่องของการแพ้คือยับยั้งการหลั่งฮิสตามีนแล้วก็ ป้องกันลิ่มเลือดอุดตันเนื่องจากว่ากระบวนการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยมันจะเกิดมาจากอนุมูลอิสระก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไออนุมูลอิสระนั้นถูกผลิตมาจากภูมิต้านทานร่างกายที่เข้าไปจัดการกับตัว สิ่งแปลกปลอมก็คือวัคซีนเนี่ยครับเข้าไปจัดการมันพอจัดการมันเขาก็จะยิงอาวุธของเขาก็คืออนุมูลอิสระนี่แหละเข้าไปจัดการกับไอ้พวกวัคซีนนี้แล้วเสร็จแล้วมันก็เกิดเป็นภูมิต้านทานขึ้นมาแต่ว่าตัวยาเคอร่าเนี่ยมันก็จะไปจับตัวอนุมูลอิสระส่วนเกินที่คือภูมิต้านทานทำงานก็ทำไปแต่ถ้ามีส่วนเกินมาที่จะก่อให้เกิดลิ่มเลือดคือมันโอเวอร์ไปมันก็จะไปดักจับอนุมูลอิสระส่วนเกินพวกนี้ในกระแสเลือดทำให้ตัว ลิ่มเลือดเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นก็เลยทำให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ทานยาเคอร่าเนี่ยจะปลอดภัยกว่านะครับ
ครับ ครับ
ครับก็เลยแนะนำให้ท่านทานวันนั้นนะครับครับ
ครับก็โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับก็คือหลังจากที่ทานมา6 กล่องแล้ว
ครับ
นะครับ เมื่อวานเนี่ยก็สั่งเพิ่มสั่งซื้อเพิ่ม
ครับ
นะฮะ
ครับ
นะก็สั่งซื้อเพิ่มมาเนี่ยนะฮะก็อีก20 กล่อง
ครับ
นะซึ่งก็ได้ความกรุณาจากท่านด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็จะลองเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะ
ครับ
จากการทานที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยก็อยากจะถ่ายทอดถ้ามันมีประโยชน์นะหรือถ้ามันมีโทษนะอะไรที่เป็นผลข้างเคียงก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นงานวิจัยที่จะได้เป็นสถิติในการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่นะที่เขาอยากจะเลือก
ครับ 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 ครับ
ใช้ยาทางเลือกอ่ะนะฮะซึ่งเป็นยาแผนไทยอ่ะนะฮะซึ่งเราก็อยาก
อ๋อ
จะบอกตรงนี้นะแต่ว่าต้องรอเวลานะแต่ก็ยินดีที่จะเก็บเกี่ยวนะประสบการณ์นะแล้วมาเล่าสู่กันฟังครับ
อ๋อครับครับขอบพระคุณท่านมากครับสำหรับข้อมูลครับ
ครับท่านครับผม
ครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับท่านเช่นกันนะครับก็ขอให้นะฮะยาเนี้ยนะฮะถ้าหากว่าอยากให้คนได้ลองใช้ดูแล้วก็
ครับผม ครับครับ ครับ
มีอะไรก็อยากจะให้มาบอกกล่าวกับผู้ผลิตนะฮะว่ามันมีข้อดีข้อเสียข้ออะไรยังไงมันจะได้มีการปรับปรุงสูตรนะฮะหรือไม่ต้องปรับปรุงสูตรเนี่ยยังไงต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์กับ
ขอ ขอได้ อ่า
ประชาชนทั่วไปนะครับขอให้ท่านโชคดีครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับ ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับ ครับท่านครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ